โครงรถเจาะดินดอก สิบสอง นิ้ว เปลี่ยนดอกให้ใหม่ ขุดหลุมใหญ่ได้สะใจ โครงรถเจาะดินนะคะ มีล้อหน้า เดี๋ยวสตาร์ท test ทดสอบให้ก่อนส่งค่ะ ดอก สิบสอง นิ้วนะคะ ตามคำสั่งของลูกค้า ลูกค้าอยากได้เราจัดให้ ที่ร้านเจ๊โหดการเกษตรค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเจ๊โหดการเกษตร เพชรบูรณ์ค่ะ
Test เครื่องก่อนส่งนะครับ เครื่องขุดดินแบบรถเข็น ตอนนี้ลูกค้าซื้อดอกเพิ่มดอก สิบสอง นิ้ว ดอกที่แถมมาจะเป็นดอกหกนิ้วนะครับ ดอกเจาะ นี่ของใส่เขาไปปลูกกล้วยนะครับ ต้นใหญ่มากเลย
มีของใส่เขาไปปลูกกล้วยนะครับ ต้นใหญ่มากเลย
สงสัยจะเอาไปปลูกกล้วยนะคะ สั่งดอกใหญ่หลุมคงจะใหญ่น่าดู เช่นเคยค่ะ สนใจสินค้าติดต่อร้านเจ้โหดบุญสุขเกษตรนะคะ หรือเจ้โหดเพจเจ้โหดการเกษตร เบอร์บนโทรได้ไลน์ได้ ถ้าไลน์ไม่ได้ไลน์ที่สองเป็น ไอ ดี ไลน์นะคะ ติดต่อสอบถามสินค้าก่อนสั่งซื้อได้ สั่งทางไลน์ได้ Shopee Lazada ได้เพจเจ้โหดการเกษตรก็ได้ ได้ของแน่ ได้ของชัวร์ มีทั้งโอนเงินและเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตร บุญสุขการเกษตร เพชรบูรณ์ค่ะ ติดต่อวันเวลาราชการวันที่เจ๊โหดทำงานคือวันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะ หลังเลิกงานงดตอบไลน์งดรับสาย ขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจ ขอบคุณมากๆที่ติดตามและรับฟัง ขอบคุณค่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ย
Game over.